สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะมาแชร์วิธีการปอกส้มโอหรือการแกะส้มโอนั่นเองค่ะ มาดูกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ ให้เราตัดขั้วทิ้งก่อนค่ะ จากนั้นเราก็กรีดด้านข้างนะคะ กรีดลงไปให้ลึกประมาณครึ่งนิ้วค่ะ กรีดตั้งแต่ด้านบนลงล่างนะคะ กรีดไปให้รอบๆลูกเลยค่ะ นี่นะคะ กว้างประมาณนี้ค่ะ กรีดไปเรื่อยๆจนรอบทั่วทั้งลูกเลยค่ะ พอเรากรีดจนรอบรอบลูกแล้วนะคะ เราก็ใช้มือแกะค่ะ ใช้มือแกะออกไปทีละกลีบนะคะ ถ้าเพื่อนๆไว้เล็บยาวนะคะ ก็ระวังเล็บหักด้วยค่ะ ให้เราค่อยๆแกะไปทีละกลีบนะคะ พอแกะจนทั่วทั้งลูกแล้วนะคะ เราก็ดึงส้มโอออกมาค่ะ จากนั้นเราก็มาผ่าครึ่งค่ะ แล้วก็เอาเม็ดออกด้วยนะคะ แล้วเราก็ผ่าแกนตรงกลางของส้มโอทิ้งไปค่ะ เพื่อจะได้แกะง่ายๆค่ะ นี่ค่ะ เอาแกนทิ้งไปนะคะ จากนั้นเราก็ใช้มีดแซะเนื้อส้มโอนะคะ ให้หลุดออกมาจากเปลือกของส้มโอกลีบถัดไปค่ะ ทีนี้เราก็ใช้มือแกะออกมาได้เลยค่ะ ค่อยๆดึงออกมาก็จะได้ส้มโอกลีบสวยๆแบบนี้นะคะ เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับวิธีการปอกเปลือกส้มโอ หรือวิธีการแกะส้มโอนั่นเองนะคะ หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ และกดแชร์กันให้ด้วยนะคะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ